อะไรล่ะ วันนี้วันศุกร์ไม่ได้ใส่สีเขียวนะ ยังไลฟ์อยู่นะคะ ยังไลฟ์ยืนยันตัวตนเนาะไม่ใช่สะสมนาทีตอนนี้เรา อยู่คนเดียวนะคะเนาะสวัสดีค่ะ คุณบุญเพ็งนาคถนอมสวัสดี คุณหนูอิงโกตอบกับคุณหนูอิงโกนะคะเนาะ นะสมศรี น้องสมศรีเอ้ยเป็นยังไงโทรศัพท์อ่ะนะฮ้อนๆน่ะนะบ่เห็นคอมเมนต์น่ะนะ <laughs> โอ้ยเนาะ คอมเมนต์ก็ไม่เห็น นาทีค่ะอีก5 นาทีก็ขอลงไลฟ์นะคะ เพื่อนๆบอกเพื่อนๆไว้ตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเปิดค่าการมองเห็นในช่องเล็กๆของยายการนะคะ ก็สวยค่ะ โอ้คุณมณีรัตน์บุญเพ็งนะคะ <laughs> สวัสดีอย่ามาดียายอวบเนาะ2 ชั่วโมง บางคนเขาก็ขึ้นชั่วโมงหนึ่งเนาะ ยายการเคยขึ้น2 ชั่วโมงนะ แต่ตอนนี้ ช่วง ถึงยายการผ่านการก็ไม่ลืมเพื่อนๆนะคะ ต้องเข้าไปหาเพื่อนๆอีกเราผ่านแค่นี้ ไม่ร้อนค่ะอยู่ในสวนลมดีอ๋อไม่ร้อนอยู่ในสวนลมดี ที่นี่มันร้อนอ่ะ เปลี่ยนเรื่องคุย วันนี้มันร้อน ร้อนมากร้อนไหมหนุนมองก็ออกไปข้างนอก ครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอบคุณแม่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นให้อัยการนะอัยการดีใจมากเลยค่ะเนาะไม่ปล่อยให้พูดอยู่คนเดียวนะอัยการก็ไม่ แล้ว การไลฟ์สดยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงนะคะใครผ่านไปผ่านมาก็มาคุยกันพบปะกันค่ะวันนี้วันโชควันลาภเพื่อนๆได้โชคได้ลาภ นาทีเขาเหมือนกันนะคะ บุญลุ่งนาคถนอมกำลังรับชม สวัสดีค่ะคุณบุญลุ่ง สวัสดี ออกมาอ่านเต็มเลยเมื่อวานนี้ แต่การตั้งค่ามันไม่ยากหรอกแป๊บเดียวง่ายง่ายมากเพราะว่าเราตั้งค่าดาวไว้แล้วเนาะ สวยอยู่นะสวยอยู่ บางอันก็ไม่สวย บางอันก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาเนาะ เนาะยินดีด้วยนะคะคุณแม่อันดาบอกยินดีขอบคุณค่ะแม่อันดาเนาะแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องตัว ไปแดงขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณมากเลยค่ะเนาะเดี๋ยวพี่ก็ถึง เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยเดี๋ยวก็ผ่านกดผ่าน นะคะอีก1 นาทีการก็จบไลฟ์นี้โดยดีค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆมาให้กำลังใจก็อบอุ่นค่ะ เป็นกำลังใจให้ ไปแดงขอบคุณค่ะ คุณพี่ขอบคุณมากเลยค่ะเนาะเดี๋ยวพี่ก็ถึง เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยเดี๋ยวก็ผ่านกดผ่าน เดี๋ยวจดออกมาจำไว้ เนาะ แหม ถ้าร้อนคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ๋อ สมศรีร้อนไหมร้อนไหม ขอเสียงหน่อยใครร้อนเหมือนยายการมั่งยายการนั่งอยู่ตรงนี้ร้อน ช่วยดันให้ผ่านแล้วก็จะทำ หาอะไรอ่ะก็เรียกว่าหาคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์สนุกสนาน สับเปลี่ยนกับการ กำลังใจจากเชียงใหม่เจ้า <laughs> จ้าสวัสดีค่ะเนาะถ้ามีดอก ขอบคุณมากๆเลย ถ้าใครๆเข้าไปอ่านกฎอ่านเกณฑ์บางคนก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมเยอะจังเนาะ บางคนก็จะคิด บอกอะเนาะ เดินไปเรื่อยๆอันไหนที่เขาไม่ให้เราทำมีกฎเยอะนะ หลายๆคนช่วยเรา ก็สวยค่ะโอ้คุณมณีรัตน์บุญเพ็งนะคะ <laughs> สวัสดีอย่าสวัสดียายอวบเนาะ ลูกเลย ถ้ามีดอกเตรียมกินลูกเลยมันไม่มีอะสิปีนี้เนาะ ที่ไหนก็คงจะร้อนเหมือนกันเนาะไม่อยากจะถาม ก็อย่างว่าแหละเนาะ ถึงเราจะผ่านไปแล้วเรายังไม่ลืมพี่ลืมเพื่อนเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านก็เหลือ หลายคนเขาไลฟ์อยู่ช่วงนี้เขาก็ไลฟ์อยู่ แล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆได้อยู่ปอไหนแล้วล่ะคะ <laughs> ตามใกล้จะถึงนาที ตอนเช้าแล้วตอนสายเพื่อนๆก็ขึ้นเยอะอยู่ตอนนี้ก็ขึ้นเยอะเพื่อนที่ยังไม่สำเร็จก็ขึ้นเยอะอยู่ หลายๆคน เขาเราจะไม่ทำผิดทันทีเลย เราจะไม่ทำผิดทันทีเลยถ้าเขาให้เราสร้างรายได้แล้วเขา 1 ชั่วโมงนะคะขอบคุณแม่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นให้อัยการอัยการดีใจมากเลยค่ะเนาะไม่ปล่อยให้พูดอยู่คนเดียวในการก็ไม่ กำลังใจจากเชียงใหม่เจ้า <laughs> จ้าสวัสดีค่ะเนาะถ้ามีดอก เนาะใกล้จะถึงหรือยัง โอ้มันไม่ใช่วันนี้มันร้อนเนาะไม่รู้ว่าใครได้โชคได้ลาภบ้าง นี่การจะครบครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าพูดดังๆใครเนาะที่นั่งหนูอิงโก เนาะไม่เอาเปลืองเปลี่ยนเรื่อง <laughs> สวัสดีค่ะคุณกาญจนาดาขอบคุณนะคะมาเปิดค่าการมองเห็นเนาะก็ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ ยืนหน้าเข้าเป็นชั่วโมงนะคะขอแค่ครึ่งชั่วโมงพอเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายยามบ่ายค่ะเนาะบ่าย มันเยอะ เยอะมาก มันหยุมหยิมเขาเรียกว่าหยุมหยิม เขา ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปแล้วตั้งค่าแล้วก็ยังนั่งไลฟ์อยู่บางคนก็ไลฟ์ชั่วโมงนึงบางคนก็ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงพอ คลิปสั้นตอนแรกยายการไม่คิดแบบนั้นนะชอบแต่ทำคลิป stream ว่าเพราะว่า ไอ้ที่ไลฟ์สดตามหา stream เนาะ โชคลาภออกอะไรเนาะ4 โมงตรงเป๊ะเลย4:02แล้วเนาะ ไม่รู้ว่า มันออกอะไร เนาะครึ่งชั่วโมงพอนะคะ AI ลมออกมาครึ่งชั่วโมงนี้ก็ยาวนานเหมือนกันนะถ้าร้อนเนาะ ปฏิโตปฏิถังกะละมังถังแตกทำไม ถึงเราจะผ่านแล้วเราก็ต้องไปหาเพื่อนเรา เราจะปล่อยให้เพื่อนทิ้งไว้ข้างหลังไม่ได้ผ่านแล้วก็ต้องไป เชียงใหม่เหมือนกันเนาะสวัสดีเชียงใหม่เดียวกันเลยค่ะที่เดียวกันเนาะมาจากเชียงใหม่เหมือนกันเจ้า ร้อนอบ กันนะคะ นั่งคุยกับเพื่อนๆค่ะ AI ดันเพื่อนมานะคะดันเพื่อนมาพูดมาคุยกัน คลิปสั้นตอนแรกยายการไม่คิดแบบนั้นนะชอบแต่ทำคลิป stream ว่าเพราะว่า ไอ้ที่ไลฟ์สดตามหา stream เนาะ คลิปสั้นตอนแรกยายการไม่คิดแบบนั้นนะชอบแต่ทำคลิป stream ว่าเพราะว่า ไอ้ที่ไลฟ์สดตามหา stream เนาะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าใครๆเข้าไปอ่านกฎอ่านเกณฑ์บางคนก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมเยอะจังเนาะ บางคนก็จะคิด ก็ว่าแค่นั้นแหละไม่ค่ะไม่เนาะโห ชุดเขียวสวยมากวันนี้ไม่ใส่นะสิวันนี้วันอะไรล่ะวันนี้วันศุกร์ไม่ได้ใส่สีเขียวนะ โลกออนไลน์แห่งนี้นะคะ การไลฟ์สดครั้งนี้ก็ยืนยันตัวตนค่ะ เนาะ ถึงจะผ่านกฎ ที่เอานาทีการรับชมเนาะเพราะการถึงการรับชมแล้วการก็ไม่ไลฟ์นานนะคะ บน Facebook นี่มีอะไรให้ศึกษาเยอะนะ สวยอยู่นะสวยอยู่ บางอันก็ไม่สวยบางอันก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาเนาะ ถึงการผ่านการก็ไม่ลืมเพื่อนๆนะคะต้องเข้าไปหาเพื่อนๆอีกเราผ่านแค่นี้ พอได้ตั้งค่าแล้วเขาเอามาให้เราอ่านเยอะอยู่นะกฎของเขาอ่ะเนาะ ต้องเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึก ไม่ใช่ว่าไม่ไปให้กำลังใจนะเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ไปให้กำลังใจเพื่อนนะเรายังต้องเข้าไปหาเพื่อนอยู่ ไปกินอะไรอร่อยอร่อยไหมวันนี้ ครึ่ง จากเพื่อนเพื่อนตอนนั้นก็ไม่มีใครดอก สองทุ่มครึ่ง ให้กำลังใจกันได้ แบ่งกันไปเนาะ เราไม่ต้องไปอยู่ นะคะ5ดวงตาเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะใครอีกเนาะคนหนึ่งยินดีด้วยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยินดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยยายอวบสวัสดี คนเดียวนะคะเนาะสวัสดีค่ะคุณบุญเพ็งนาคถนอมสวัสดี คุณหนูอิงโกตอบกับคุณหนูอิงโกนะคะเนาะ ถึงยายการผ่านการก็ไม่ลืมเพื่อนๆนะคะต้องเข้าไปหาเพื่อนๆอีกเราผ่านแค่นี้ มันไอ้นี่มันปิด อีก10 นาทีจะครบแล้วไวมากค่ะใช่ ถ้าเราคิดอยากสร้างรายได้บน Facebook เราก็ ต้องอดต้องทนเอาเราก็ทำแบบธรรมดา เนาะคุณมณีรัตน์บุญเพ็งว่าอะไร นี่การจะครบครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าพูดดังๆใครเนาะที่นั่งหนูอิงโก เนาะไม่เอาเปลืองเปลี่ยนเรื่อง ว่าเราทิ้งตรงนี้ไปเนาะ ลูกชาย ลูกชายก็มาในไร้ เจนยังอ่านไม่หมดเลยเดี๋ยวเข้าไปอ่านอีกใหม่แล้วก็เอาสมุดไปจดไว้เนาะ เอาสมุดไปจดไว้ แค่เปิดครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเยอะแล้ว แล้วก็เอาเวลาตรงนั้นไปให้ คะแนนเพื่อนดีกว่าเลขออก603ล่าง79 <laughs> บุญ ไปกินอะไรอร่อยอร่อยไหมวันนี้ คุณคูณนะคะคุณบุญลุงสวัสดีคุณคูณค่ะเนาะ